สวัสดีครับพบกับผมนะครับบอยอีซูซุประกิตมอเตอร์เขาวังราชบุรีนะครับวันนี้นะครับผมมีตัว หนึ่งจุดเก้า ดี ไอ Blue Power เป็น Isuzu สี่ประตูนะครับพลานุภาพพลิกโลกเป็นเกียร์ออโต้รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับจะมานำเสนอให้กับทุกท่านได้ยลโฉมกันนะครับ หน้าตาเป็นไงบ้างครับหน้าตาดูโฉบเฉี่ยวเหมือนเดิมนะครับสวยงามนะฮะน่าใช้มากรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้เดี๋ยวอธิบายก่อนราคาเนี่ยเริ่มต้นเพียง เจ็ดแสนสองหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองเป็นตัวเริ่มต้นนะครับสีรถก็จะมีสีขาวแล้วก็มีสีบรอนซ์นะครับมีให้เลือกสองสีนะครับเดี๋ยวเราพาทำความรู้จักกับตัวสี่ประตูนะครับตัวนี้กัน จริงๆแล้วสี่ประตูเนี่ยเป็นรถที่น่าใช้มากนะครับเพราะว่าเรื่องของความสะดวกสบายนะครับประโยชน์การใช้งานนะครับครบครันกันเลยทีเดียวที่สำคัญภาษีเนี่ยเราจ่ายเพียงปีละ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นโดยประมาณเลยนะครับถือว่าเป็นรถที่คุ้มค่ามากในการใช้งานนะครับลูกค้าที่กำลังมองหาสี่ประตูอยู่นะครับรุ่นนี้เลยครับ เดี๋ยวจะพาไปชมภายในกันนะครับ ครับมาเริ่มต้นกันที่ภายในนะครับ ภายในสังเกตได้ว่าตัวเบาะของเราเนี่ยใหญ่นะฮะแล้วก็กระชับเวลานั่งจะรู้สึกกระชับมากนะครับเพราะว่าเขาจะมีตัวเห็นไหมฮะด้านนี้นะครับทำเหมือนรถซุปเปอร์คาร์เลยนะครับเราลองสังเกตดูนะฮะเบาะนี้ออกแบบมาได้สวยนะให้ดูสปอร์ตแล้วก็กระชับนะครับทำให้เราเวลาที่เรานั่งในการขับขี่เนี่ยดูแล้ว นั่งสบายนะครับ สมรรถนะในการขับขี่ช่วยให้เรานั่งได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ช่วยให้ปลอดภัยมากขึ้นด้วยนะจริงๆแล้วสำคัญมากนะครับพวงมาลัยนะครับสามารถปรับได้ถึงสี่ระดับเลยนะครับสามารถที่จะดึงเข้าหาตัวก็ได้หรือว่า ทำดึงขึ้นดึงลงนี่คือแล้วแต่ ทัศนวิสัยในการขับขี่ด้วยแล้วก็แล้วแต่แต่ละคนด้วยครับบุคลิกแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันเราก็สามารถปรับให้เข้ากันได้นะครับ ถัดมาครับลองดูที่เกียร์กัน นี่ฮะ คันเกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์หก speed นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับสามารถที่จะใช้ขับปกติได้หรือจะใช้ขับในโหมดแบบ Lineartronic ก็ได้ Lineartronic คืออะไรครับ Lineartronic คือเราสามารถที่จะ คำนวณรอบได้ให้เหมือนเกียร์ธรรมดานั่นเองนะครับข้อดีก็คือว่าเขาสามารถไล่รอบได้ช่วยให้ประหยัดน้ำมันช่วยให้เหมาะสมกับการใช้งานที่สำคัญ Revtronic สามารถใช้เป็น Engine Brake ได้ด้วย Engine Brake คืออะไรคือการที่เราใช้เกียร์เนี่ยนะครับคือการกำหนดรอบเครื่องยนต์นะฮะเพื่อให้ รอบเครื่องยนต์เนี่ยสำคัญให้สัมพันธ์กับการใช้งานนั่นเองนะครับคือช่วยให้ปลอดภัยด้วยนะครับแล้วก็ไม่เปลืองเรียกว่าไม่เปลืองผ้าเบรกด้วยนะครับเรื่องค่า maintenance ก็จะดีขึ้นด้วยนะครับ มาแล้วนะครับนอกจากว่ารถยนต์เนี่ยเราอธิบายตั้งแต่ตอนต้นแล้วว่าเป็นรถยนต์นั่งที่อเนกประสงค์มากนะครับนอกจากผู้นั่งเนี่ยจะนั่งได้สะดวกสบายแล้วนะครับสังเกตจากศีรษะของผมนะครับจะค่อนข้างกว้างนะฮะ หลังเนี่ยจะพิงได้เหมือนกับรถเก๋งเลยฮะโดยปกติเนี่ยการออกแบบของรถยนต์สี่ประตูรุ่นนี้เนี่ยทำให้เข่านะครับ นั่งสบายแล้วก็ศีรษะโปร่งหลังพิงได้สบายสะดวกสบายมากที่สำคัญ body ของผมเนี่ยนั่งได้ถึงสามท่านเลยนะครับแต่ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับ รถยนต์อเนกประสงค์สี่ประตูสามารถปรับพับเบาะได้แบบ หกสิบ สี่สิบ เลยเห็นไหมฮะไลฟ์สไตล์ในการใช้งานไลฟ์สไตล์ในแต่ละอาชีพเนี่ยก็คือสามารถที่จะเอามา create การใช้งานได้เลยนะครับถือว่าคุ้มค่ามากๆ